สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนถักโครเชต์อย่างง่าย มือใหม่หัดถัก เราจะมาถักกระเป๋าใบเล็กน่ารักน่ารักกันค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระเป๋าใส่เหรียญก็ได้นะคะ ชิ้นงานของเราทั้งสองใบ เป็นการถักแบบ single crochet ควักธรรมดา ตัวย่อคอทอ หรือที่เราเรียกว่าโค้ด X ค่ะ ในส่วนของใบสีส้ม เราขึ้นต้นโซ่จำนวน 15 ครั้งค่ะเพื่อนๆ ก็จะดูออกว่าใบจะใหญ่กว่าสีชมพูเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ การถักลวดลายก็เป็นการถัก single crochet ค่ะ ในทั้งส่วนของก้นกระเป๋า ในส่วนของด้านหลัง ในส่วนของฝากระเป๋า แล้วก็ในส่วนด้านหน้านะคะ เราก็ยังทำเป็นห่วงลงมาคล้องตัวลูกปัดไม้ เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋น่ารักให้กับชิ้นงานของเราค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนใบสีชมพูกันบ้างค่ะเพื่อนๆ ลักษณะการถักเหมือนกันกับใบสีส้มเลยค่ะ การถักโดยการใช้แบบ single crochet ค่ะ เพียงแต่ว่าเราขึ้นต้นในใบสีชมพู 14 โซ่เท่านั้นค่ะ เมื่อวัดแล้วก็จะได้ความสูงอยู่ที่ 6 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะเพื่อนๆ สามารถนำมาใส่เหรียญได้นะคะ ใส่ได้เยอะเลย เมื่อลองปิดฝาดูแล้วนะคะ เหรียญก็จะไม่ตกหล่นออกมาค่ะเพื่อนๆ สามารถนำไปใช้งานไปในที่ต่างๆได้ หรือจะใส่ไว้ในกระเป๋า ถือกระเป๋าสะพายก็ได้ค่ะ นะคะ แบบนี้เหรียญก็จะไม่ตกหล่นออกมาค่ะ และนอกจากจะสามารถใช้ใส่เหรียญแล้ว เรายังสามารถใช้ใส่กุญแจหรือพวงกุญแจก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ของที่เป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อย อาจจะเป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กๆ ก็ยังสามารถใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการสาธิตโดยการถักสีชมพูใบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ อุปกรณ์ เราใช้ไหมพรม 4 ply ใช้สีเบจและสีชมพู สำหรับไหมเพื่อนๆอาจจะใช้ไหมที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้จำนวนไหมไม่มากค่ะ สำหรับเข็มโครเชต์เราใช้เข็มโครเชต์แบบหัวเดียว ขนาด 3.5 mm เทียบเท่ากับเข็มโครเชต์2หัว เบอร์ 6/0 ค่ะ และใช้เข็มเย็บผ้า ลูกปัดไม้ 1 ลูก และกรรไกรค่ะ เริ่มต้นเราใช้ไหมพรม2เส้น คล้องไว้ที่มือ ทำเป็นห่วงวงกลม จิ้มเข็มลงไปตรงกลางห่วง พันหัวเข็ม เกี่ยวไหมดึงลอดห่วง ลักษณะแบบนี้เป็นการถักโซ่ค่ะ พันหัวเข็มดึงลอดห่วง พันหัวเข็มดึงลอดห่วง เราจะถักโซ่จำนวน 14 ครั้งค่ะ เมื่อเราถักโซ่มาครบ 14 ครั้ง ให้เราถักโซ่ขึ้นมาใหม่อีก1ครั้งค่ะ และเราจะจิ้มเข็มลงไปในช่องที่2ตรงนี้นะคะ ใช้เข็มวางไว้บนไหม และดึงเกี่ยวไหมรอดห่วงมาค่ะ สังเกตว่าจะมีเส้นไหมอยู่บนเข็ม2เส้น พันหัวเข็มและดึงรอดทั้ง2ห่วงค่ะ เราจะถัก single crochet ควักธรรมดา ตัวย่อคอทอหรือโค้ด X ลงไปบนแถวที่1นี้ค่ะ เรามาถักไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมดึงเข้ามา พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสองห่วง ต่อไป จิ้มเข็มลงไปในช่องถัดไป เกี่ยวไหมดึงเข้ามา พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสองห่วง จุดสังเกตนะคะ ให้สังเกตว่าเราจะต้องวางเข็มไว้บนไหมก่อน จึงดึงไหมรอดห่วงค่ะเพื่อนๆ การถักแบบนี้จะทำให้ลาย X ของเรา มีความนูนขึ้นมาและเห็นได้ชัดเจนค่ะ เราถักมาจนถึงสุดปลายแถวที่1แล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะถักในแถวที่2กันค่ะ ให้เราพลิกกลับด้าน แบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไป ที่ช่องแรกเลยค่ะ ของแถวที่2นะคะ เกี่ยวไหมและดึงเข้ามา พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสองห่วงค่ะ ถัก single crochet ไปให้สุดปลายแถวที่2เลยค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของปลายไหมที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาถักเก็บไปค่ะ ในช่วงต้น เราจะได้ไม่ต้องไปกังวลกับการที่จะต้องมาเก็บซ่อนปลายไหมค่ะ เราก็ถักแถวที่2เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มถักในส่วนของ แถวที่3 ซึ่งก็คือจะเป็นการถักตรง มุมนะคะ มุมที่จะเป็นโค้งทางด้านกระเป๋าทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวเราใช้เข็มกัดพลาสติกมาคั่นทำเป็นสัญลักษณ์จุดเริ่มต้น ไว้ก่อนค่ะ เราก็จิ้มเข็มลงไปตรงกลางนะคะ ตรงกลางที่เป็นรอยเชื่อมระหว่าง แถวที่1และแถวที่2ค่ะเพื่อนๆ ถัก single crochet ขึ้นมา1หลักค่ะ และเราก็จะถัก single crochet หรือโค้ด X วนรอบไปให้ครบรอบของแถวที่3ค่ะ จะมาบรรจบ ตรงที่เราทำสัญลักษณ์เข็มกัดพลาสติกสีแดงไว้ค่ะเพื่อนๆ เราถักมาให้ได้จำนวน 14 หลักนะคะ ลองนับดูก่อนว่าครบ 14 หลักแล้วหรือยัง ในส่วนของตรงที่เป็นบริเวณรอยต่อระหว่างแถวที่ 1 และแถวที่ 2 เราก็จะถัก single crochet ขึ้นมาอีก 1 หลักค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะถัก single crochet ลงไปในหลักถัดไปค่ะ เราก็ถักมาจนถึงจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะคะ ให้เราถัก C เพื่อปิดชิ้นงานในส่วนของแถวที่ 3 ค่ะ ต่อไปเรามาถักแถวที่ 4 กันค่ะ ถักโซ่ขึ้นมา 1 ครั้ง สำหรับในแถวที่ 4 นะคะเพื่อนๆ เราจะถัก single crochet แต่ว่าเราจะจิ้มเข็มลงไปที่ห่วงโซ่เพียงห่วงเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก single crochet หรือโค้ด X ลงไปตามปกติค่ะ เรามาถักแถวที่ 4 กันต่อค่ะ เราถักให้ครบรอบวงของแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักมาครบรอบวงของแถวที่ 4 ในหลักสุดท้ายให้เราจิ้มเข็มลงไปที่ห่วงโซ่ทั้งสองเส้นเลยค่ะ และเริ่มต้นการถักในแถวที่ 5 ค่ะ ตั้งแต่แถวที่ 5 เป็นต้นไป เราจะถักแบบวนรอบแถวค่ะ จะไม่มีการถักซีไม่มีการเลื่อนห่วงเพื่อปิดชิ้นงานของแถวแล้วนะคะ ถักวนรอบไปตลอดเลยค่ะ โดยการถักแบบ single crochet ควักธรรมดาตัวย่อคอทอหรือโค้ด X ค่ะ และตั้งแต่แถวที่ 5 เป็นต้นไป เราก็จะกลับมาถักจิ้มเข็มลงไปที่ห่วงโซ่ทั้งสองห่วงเหมือนเดิมค่ะ ตัวชิ้นงานก็จะเริ่มขึ้นเป็นทรงกระเป๋าแล้วนะคะ เวลาที่เราถักมาถึงจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะถัก single crochet วนรอบต่อไปเลยค่ะ ให้เราถักสีเบจนี้นะคะ ขึ้นมาจำนวน 4 แถวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถักขึ้นมาครบ 4 แถวแล้วค่ะ ได้สีเบจมา 4 แถวแล้วนะคะ ลองเช็คทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะว่าได้ครบ 4 แถวเท่ากันไหม เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนสีไหมเป็นสีชมพูกันค่ะ เราก็จับไหมเส้นสีชมพู มาวางติดกับตัวชิ้นงาน แล้วก็ใช้เข็มเกี่ยวไหมดึงรอดห่วงสีเบจเข้ามา พร้อมๆกับการดึงปลายสีเบจให้แน่น แล้วก็ ดึงปลายไหมสีชมพูให้แน่น เหมือนกันทั้งสองเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วจิ้มเข็มลงไปในช่องถัดไป ค่ะ จับปลายไหมแนบชิดไปกับตัวชิ้นงาน ควักเกี่ยวไหมเข้ามาค่ะ ถัก single crochet ต่อนะคะ ก็จะได้เป็นหลักที่1ของสีชมพูนะคะ ถักต่อค่ะ หลักที่2ค่ะ และหลักที่3ค่ะ ในขณะที่เราถักอยู่เราก็พยายามจับปลายไหมให้เขาแนบชิดกับชิ้นงาน นะคะ และเดี๋ยวปลายไหมก็จะถูกเก็บซ่อน ไปโดยอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ เราก็จะถัก single crochet หรือโค้ด X ต่อไปอีกจำนวน4แถวค่ะ ตอนนี้เราถักสีชมพูได้ครบจำนวน4แถวแล้วค่ะ ต่อไปให้เราถักขึ้นมาอีก1แถวใน1ด้านนะคะจำนวน14หลักค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านและถักในแถวที่2ที่เป็นส่วนฝากระเป๋าค่ะเพื่อนๆ ถัก single crochet เหมือนเดิมค่ะ นับขึ้นมาจำนวน14หลักนะคะ ได้แถวที่2แบบนี้แล้ว ให้เราถัก สลับกลับด้านหน้าด้านหลังไปอย่างนี้จำนวน5แถวค่ะ พอเราครบ5แถวนะคะ เมื่อเราถักขึ้นแถวที่6ให้เราหาจุดกึ่งกลางของแถวและถักโซ่เพื่อที่จะทำห่วงคล้องจำนวนโซ่ที่ถักก็คือ7ครั้งค่ะ พอเราถักเสร็จเราก็จะใช้กรรไกรตัดปลายไหมออก และใช้เข็มเย็บผ้ามาร้อยเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราใช้ลูกปัดไม้มาวางกะตำแหน่งระยะให้ตรงกับตัว ห่วงคล้องที่เราถักโซ่ไว้ค่ะ และเย็บติดกับตัวชิ้นงานกระเป๋าของเราค่ะ ชิ้นงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาในการถักไม่นาน ใช้งานได้สวยงาม รูปทรงน่ารัก เก๋ไก๋ เหมาะที่จะถักไว้ใช้เอง หรือใช้เป็นของฝากของที่ระลึก ก็จะทำให้ถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ